ส่วนที่บริเวณแยกราชปรารภนั้นฝ่ายทหารและนปชยังคงตรึงกำลังอยู่นะคะเพื่อที่จะเฝ้าสังเกตความเคลื่อนไหวของกันและกันหลังจากที่เกิดเหตุเผชิญหน้าและการปะทะกันในพื้นที่อื่นส่วนในพื้นที่ของประตูน้ำจนถึงตอนนี้ร้านค้าและบ้านเรือนปิดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะซึ่งก็สอดคล้องกับแผนการของสอช ในการปิดกั้นปิดล้อมพื้นที่ติดตามจากคุณสวรักษ์วัฒนศิลป์รายงานจากย่านประตูน้ำค่ะคุณสวรักษ์เชิญค่ะ
ค่ะคุณจิระชาตาคะถ้าประเมินตามสายตาแล้วตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขณะนี้นะคะ ย่านประตูน้ำถือว่าเงียบเหงาลงทีเดียวระหว่างที่ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวทยอยออกจากพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้าขณะที่ถนนราชปารภนับจากแยกประตูน้ำออกมาห้าร้อยเมตรถูกสอช.กำหนดให้เป็นพื้นที่ใช้กระสุนจริงค่ะ เจ้าหน้าที่ทหารนำป้ายแจ้งเตือนระบุพื้นที่ใช้กระสุนจริงมาติดตั้งแขวนไว้กับลวดหนามแจ้งเตือนประชาชนเป็นระยะซึ่งคาดว่าเกิดจากช่วงเช้าประชาชนนักท่องเที่ยวยังคงเดินข้ามถนนราชปารภตามปกติเจ้าหน้าที่ทหารอาจหวั่นเกรงต่อความไม่ปลอดภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ขณะเดียวกันเท่าที่พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ทหารเราได้ข้อมูลว่าพื้นที่ด้านหน้าโรงแรมอินทราบนถนนราชปารภคือระยะไกลสุดของแรงการยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เมื่อเราซักถามถึงรายละเอียดของจุดยิงกลับถูกปฏิเสธการชี้แจงเพียงแต่กล่าวย้ำว่าเป็นบริเวณด้านหน้าโรงแรมอินทราคือจุดยุทธศาสตร์ที่สุ่มเสี่ยงที่สุดเท่านั้น และตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขณะนี้สถานการณ์โดยรอบของย่านประตูน้ำยังคงอยู่ในภาวะปกติค่ะฝ่ายนปช.ปักหลักด้านหน้าแยกประตูน้ำฝ่ายทหารประจำการหน้าป้อมแยกหมอเหลงแต่มักมีกริยาความเคลื่อนไหวให้ต้องจับตามองเหตุเผชิญหน้าเมื่อเจ้าหน้าที่ทหารเดินขึ้นไปบนสะพานลอยหน้าโรงแรมอินทราซึ่งเท่านี้ทำให้เราพูดคุยกับกาดนปชและแนวร่วมนปชและได้คำยืนยันว่านปชไม่ต้องการให้ทหารอยู่ในพื้นที่สูงกว่าเพราะหวั่นเกรงการยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เข้าพื้นที่ชุมนุมจึงอาจเข้าสู่ภาวะตึงเครียดบ้างเมื่อทหารขึ้นไปตรวจตราบนสะพานลอยหรือขยับเคลื่อนไหวตรวจไกลไปยังนปชค่ะสำหรับพื้นที่โดยรอบย่านประตูน้ำตอนนี้แทบจะลืมภาพความโกลาหลของการจับจ่ายซื้อของในย่านร้านค้าขายปลีกและขายส่งของย่านการค้าแห่งนี้เพราะจนถึงขณะนี้บรรยากาศเงียบเหงาผิดปกติจนตั้งข้อสังเกตได้ถึงแผนปิดล้อมผู้ชุมนุมให้แคบลงและเข้มแข็งขึ้นของสอช.พร้อมๆกับการประกาศให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องออกนอกพื้นที่อาจมีผลบังคับใช้ในระดับหนึ่งแล้วหลังจากประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากทยอยออกนอกพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้าส่วนร้านค้าโดยรอบปิดกิจการชั่วคราวแล้วเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับโรงแรมมีคำเปิดเผยว่ายังคงเหลือผู้ที่อยู่ไม่ถึงนะคะร้อยละสามสิบเท่านั้นค่ะ และล่าสุดนะคะเมื่อ สิบห้า นาทีที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทหารได้ปลดป้ายกันระบุว่าพื้นที่ถนนราชปรารภนั้นเป็นพื้นที่ใช้กระสุนจริงออกแล้วนะคะจากคำชี้แจงมีการระบุค่ะว่าผู้บังคับบัญชานั้นสั่งให้ปลดออกเนื่องจากส่งผลต่อภาพลักษณ์ว่าทหารกำลังจะใช้ความรุนแรงค่ะ